อีกหนึ่งสุดยอดแบรนด์ผู้นำด้านเครื่องใช้ไฟฟ้า ที่คราวนี้มาพร้อมกับเครื่องล้างจานความจุภาชนะ สิบสาม ชุดมาตรฐาน โดยมีโปรแกรมการทำงานถึง หก รูปแบบ และสามารถตั้งค่าอุณหภูมิได้ สี่ ระดับตั้งแต่ ห้าสิบถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ที่ทำงานเงียบเพียง สี่สิบเก้า เดซิเบล อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ control ที่ใช้ตรวจจับระดับความสะอาดของภาชนะ เสริมด้วยระบบอบแห้ง Air Dry Technology เพื่อให้มั่นใจว่าภาชนะจะสะอาดถูกสุขอนามัย ซึ่งรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาการทำงานล่วงหน้าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยวางแผนการใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ นี่คือเครื่องล้างจานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่ง เนื่องจากเมื่อเทียบราคากับประสิทธิภาพแล้วเรียกได้ว่าคุ้มแสนคุ้ม โดยรุ่นนี้สามารถล้างจานได้ถึง สิบสี่ ชุดอาหารมาตรฐานล้างด้วยระบบ สามร้อยหกสิบ วัตต์ที่ใช้แกนใบพัด สาม ใบในการฉีดน้ำแบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้จานและภาชนะต่างๆสะอาดหมดจด อีกทั้งยังมีโหมดการทำงานอัตโนมัติให้เลือกถึง แปด รูปแบบเสริมด้วย สาม โปรแกรมเพิ่มเติมจากโปรแกรมล้างปกติ ที่สำคัญคือสามารถตั้งการทำงานล่วงหน้าได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง และตัวเครื่องทำงานเงียบเพียง สี่สิบสี่ เดซิเบลเท่านั้นค่ะ เครื่องล้างจานรุ่นนี้มีความแข็งแรงทนทาน โดดเด่นจากการตั้งค่าล้างได้ หก โปรแกรม และเลือกอุณหภูมิได้ถึง ห้า ระดับ อีกทั้งมีระบบป้องกันน้ำล้นขณะเปิดประตูและปรับระดับความกระด้างของน้ำได้ ช่วยให้ถูกสุขอนามัยสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีขนาดความจุกำลังดีล้างภาชนะได้ถึง เก้าสิบหก ชิ้น การติดตั้งก็แสนง่ายดายเพียงแค่ต่อเข้ากับก๊อกน้ำเท่านั้น ทั้งสะดวกในการติดตั้งและขจัดคราบสกปรกต่างๆได้อย่างดี เช่นนี้ใครที่สนใจลองซื้อมาใช้งานในครัวดูนะคะ เครื่องล้างจานประสิทธิภาพสูงรุ่นนี้อัดแน่นไปด้วยฟีเจอร์และฟังก์ชันพิเศษมากมายเริ่มจากวัสดุของตัวเครื่องที่ผลิตจากสเตนเลส มีความแข็งแรงทนทานเงางาม ส่วนภายในสามารถล้างภาชนะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้น หรือ สิบสอง ชุดอาหารมาตรฐานพร้อมตะกร้าวาริโอสำหรับใส่ช้อนส้อมโดยเฉพาะช่วยให้ล้างได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคือมีระบบ Aqua Sensor Sensor ตรวจสอบความสกปรกของภาชนะ ที่ทำงานร่วมกับ Load Sensor ในการปรับการใช้น้ำให้เหมาะสมเพื่อให้ประหยัดน้ำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีโปรแกรม Hygiene Plus ล้างภาชนะด้วยความร้อนสูง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้หมดจดค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด